Dodgeball Academia เป็นเกมที่ผสมผสานองค์ประกอบของเกมรูปแบบต่างๆเข้าด้วยกันนะครับ ทั้งความเป็น อาร์ พี จี ทั้งการเป็น sport game รวมไปถึงการเป็น Action Adventure ทั้งนี้ทำไมผมถึงคิดแบบนั้น และตัวระบบเกมจริงๆแล้วน่าสนใจแค่ไหน EXP วิดีโอนี้ The Moof มาเล่าให้ฟังกันครับ Dodgeball Academia นั้นเป็นเรื่องราวของออตโทนะครับ ตัวเอกที่เต็มไปด้วยความมุมานะ ความขยัน และก็ความกล้าหาญ ที่วันหนึ่งเขาฝันว่าตัวเองจะได้เป็นนักแข่งดอชบอลที่เก่งที่สุด ทว่าลำดับขั้นของการไต่เต้าสู่ความทะเยอทะยานดังกล่าว ออตโทจะต้องเข้าโรงเรียน Dodgeball Academia ให้ได้ซะก่อน กระทั่งเขาก็ทำสำเร็จ เหตุการณ์ในช่วงเริ่มต้นเกมจึงเป็นวันที่พระเอกเข้าเรียนเป็นวันแรก แน่นอนนะครับว่าเขาจะได้ทั้งเพื่อนใหม่ บรรยากาศใหม่ๆ วิชาความรู้ที่ต้องฝึกฝน รวมไปถึงคู่ปรับและก็นักเรียนที่เก่งที่สุดในโรงเรียนที่เขาจะต้องก้าวข้ามไปให้ได้ และนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นเรื่องราวของเกมเกมนี้นั่นเองครับ เอาจริงๆเนื้อเรื่องแม้อาจจะไม่ได้ซับซ้อนนะ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมตั้งใจอ่านจะเห็นได้ชัดเลยว่า นี่คือเรื่องราวของการ์ตูนโชเน็นเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ มันมีทั้งบทที่พระเอกต้องใช้ความพยายาม บทที่ต้องค้นหาเพื่อนร่วมทีมที่จะเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ประจำโรงเรียนให้ได้ หรือว่าจะเป็น side quest กับเรื่องราวแสนสนุกชวนเฮฮาที่เราต้องพบเจอ ตั้งแต่ quest หาของ quest ทดสอบฝีมือ ไปจนถึงการพยายามยับยั้งการรุกรานของกลุ่มหุ่นยนต์ที่นำพาให้เราต้องเข้าไปสำรวจในป่าที่ติดกับโรงเรียนครับ ฉะนั้นเนื้อเรื่องก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่สามารถนับให้เป็นข้อดีของเกมนี้ได้เช่นกัน เอาละครับ มาพูดถึง gameplay กันบ้าง Dodgeball Academia นั้นวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมาในระบบ Steam ตัวเกมจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนใหญ่ๆ ได้แก่ส่วนของการดำเนินเนื้อเรื่อง ที่ผู้เล่นจะต้องเดินทางไปยังตำแหน่งต่างๆในแผนที่ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาณาเขตที่อยู่ทั้งในโรงเรียนและก็ละแวกโดยรอบที่จะค่อยๆเปิดให้เข้าไปเมื่อเนื้อเรื่องดำเนินไปเรื่อยๆนอกจากนั้นการดำเนินเนื้อเรื่องยังมีทั้งเหตุการณ์นอกเหนือจากเนื้อเรื่องหลักจำพวก side mission หรือว่าอีเวนท์ที่มี เอ็น พี ซี เข้ามาท้าแข่งกับเราตลอดการสำรวจอีกด้วยครับ ฉะนั้นการเล่นในส่วนนี้จะเหมือนกับเกมอย่าง Naruto Ultimate Ninja Storm เลยครับ คือมันจะมีแผนที่ให้วิ่งไปมา แต่ว่าพอเข้าฉากสู้ก็จะกลายเป็นเกมต่อสู้ทันที แค่ Dodgeball Academia จะเปลี่ยนการสู้มาเป็นการแข่ง Dodgeball แทนครับ ทีนี้ gameplay ในส่วนที่ สอง ก็คือการแข่ง Dodgeball แล้วก็การพัฒนาตัวละครที่มี element ของความเป็นเกม อาร์ พี จี ผสมอยู่ด้วย ระบบการแข่งกติกาการเล่นก็จะเหมือนเกม Dodgeball ที่เราเคยเล่นเลยครับ แต่ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยตรงที่ฝ่ายเรากับฝ่ายคู่ต่อสู้จะมี Health Point เป็นตัวตัดสินว่าใครจะออกนอกสนาม และว่าแม้จะโดนปาเข้าไปเต็มๆนะครับ แต่ว่าถ้าเลือดยังไม่หมด ตัวละครคนนั้นก็จะยังอยู่ในสนามเพื่อสู้ต่อได้ ทีนี้วิธีเล่นหรือว่าทักษะที่เราจะต้องใช้ก็จะประกอบด้วยการปาบอลใส่ฝั่งตรงข้ามที่จะเริ่มจากท่าโจมตีธรรมดา ท่ากระโดดปาที่ทำได้เฉพาะพระเอก การกดรับลูกบอลจากฝั่งตรงข้ามที่ปาใส่เราให้ตรงจังหวะ ท่าชาร์จ และก็ท่าไม้ตายที่เกมเรียกว่า Ultimate การแข่งขันจึงค่อนข้างสนุกครับ เพราะว่าระบบการเล่นจะขึ้นกับทักษะของผู้เล่นโดยตรง เช่นการวิ่งหลบ การกดรับให้ทันก็จะมีการชาร์จเกจท่าไม้ตายให้เร็วขึ้น หรือแม้แต่ท่าไม้ตายของตัวละครบางคนก็จะต้องเล็งให้ตรงเป้าถึงจะโดน นอกจากนั้นตัวละครแต่ละคนก็จะมี skill ไม่เหมือนกันนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นสมาชิกทีมของพระเอกสามคนก็แล้วกัน ออโทจะมีท่าชาร์จที่เป็นการปาบอลไฟ ส่วนท่าไม้ตายก็จะเป็นเหมือนการปล่อยพลังฮาโดเคนของริวและเคนจาก Street Fighter มีน่าจะเด่นเรื่องความว่องไวนะครับ ถ้ากดรับของเธอจะไม่ใช่การจับบอล แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นการเตะสวนกลับไป ส่วน charge attack ก็จะเป็นบอลพลังไฟฟ้านะครับ แล้วก็ท่าไม้ตายจะเหมือนการปล่อย Lightning Bolt ลงมาจากด้านบน และคนสุดท้ายในทีมก็คือบอลลูนนี่ครับ ท่าชาร์จของเขาจะเป็นการปาลูกบอลที่วิ่งหมุนๆ ส่วนท่าไม้ตายก็จะเป็นการเติมเลือดให้กับคนในทีมทุกคนประมาณนี้เลยครับ กลับกันบ้างในฝั่งศัตรูเองก็จะมี skill ประเภทเดียวกับเราด้วย ทั้งท่าชาร์จ ท่าไม้ตายก็มีเหมือนกันหมด เช่นตัวละครบางคนจะปาลูกบอลวิถีโค้ง ลูกบอลที่เปลี่ยนความเร็วได้หลังปาไปแล้ว หรือว่าลูกบอลล่องหนก็มี นั่นทำให้ gameplay ในส่วนนี้จึงค่อนข้างสนุกครับ ยังไงก็ตามระบบเกมการเล่น Dodgeball ก็จะเหมือนเกม อาร์ พี จี ตรงที่ระบบจะมีค่า stat ตัวละครเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เช่นอัตราค่าพลังป้องกัน พลังโจมตี จำนวนเลือดของตัวละครแต่ละตัวก็จะไม่เท่ากัน และสามารถเพิ่มขึ้นได้จากเลเวลที่มากขึ้นกับไอเทมที่ติดตั้งเข้าไปให้กับตัวละครของเราที่สามารถใส่ได้พร้อมกัน สอง ชิ้นครับ ซึ่งที่มาของไอเทมเหล่านี้ก็จะมาจากการทำ quest การชนะการแข่งขัน หรือว่าอาจจะซื้อจากร้านค้าในโรงเรียนก็ได้ นอกจากนั้นการเล่นจบแมตช์หนึ่งแม้จะชนะได้นะครับ แต่ว่า เอช พี ก็จะไม่ได้กลับมาเต็ม เช่นถ้าแมตช์แรกในวันนั้นทำให้เราเลือดเหลือครึ่งเดียว การไปสู้ในเกมต่อมา เลือดเราก็จะเริ่มต้นจากเท่าที่มีจากการแข่งในแมตช์ก่อนหน้า ส่งผลให้ไอเทมเติมเลือดหรือว่าการหยุดพักในหอพักแล้วค่อยมาสู้ใหม่ในวันรุ่งขึ้นจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นนั่นเอง ทีนี้การเล่น Dodgeball ในเกมอาจจะต้องพัก แต่ว่าการใช้งานหน้าจอคอมพิวเตอร์ถ้าคุณผู้ชมอยากได้ตัวช่วยให้สามารถทำงานกับจอเหล่านี้ได้นานขึ้นก็ต้องคิดถึง Ophtus แว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวี ด้วยคุณสมบัติตัดแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบายนะครับ อีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่เบาและบาง แต่ก็ทนทานตกไม่แตกทับไม่งอไม่หัก คุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook dot com slash ophtus โดยใช้ Code เดอะมูฟ นะครับ ก็จะได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทด้วยนะนอกจากนั้นถ้าอยากได้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ทางร้านมีให้บริการให้เลือกซื้อได้แบบไม่มีพักจาก Website แอดไวซ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปกดช้อปปิ้งเลือกซื้อสินค้าได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์การ์ดจอเครื่องปริ้นแรม แล้วก็อุปกรณ์ไอทีอื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่สำคัญถ้าเติม Code ที เอ็ม ดับเบิลยู โอ เอฟ แปด เข้าไปทาง Advice ก็มีส่วนลดให้ด้วยนะ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ Dodgeball Academia เป็นเกมที่มีจุดแข็งเรื่องระบบการแข่ง Dodgeball ที่เพิ่มมิติการเล่นให้มากขึ้น ตั้งแต่สมาชิกทีมที่มี skill ไม่เหมือนกัน และถ้าเล่นไปเรื่อยๆ สมาชิกก็น่าจะมีตัวเลือกให้มากขึ้นกว่านี้ครับ นอกจากนั้นทักษะด้านต่างๆ ก็ขึ้นกับฝีมือของผู้เล่นบนสถานการณ์ภายในเกมที่แตกต่าง เช่นบางเกมเราอาจจะต้องสู้กับคู่ต่อสู้ สาม คน โดยที่ฝ่ายเรามีจำนวนน้อยกว่า ได้ทดลองรับลูกบอลท่าแปลกๆของศัตรู ได้เจอกับฉากป่าที่มองอะไรแทบไม่เห็นแบบนี้ Dodgeball Academia ยังมีแนวทางการพัฒนาตัวละครที่มีความเป็น อาร์ พี จี ที่ทางผู้พัฒนาหยิบเอามาผสมผสานได้ลงตัวกับเกมของพวกเขา มีระบบเนื้อเรื่องหลัก มี quest รอง แล้วก็มีดีไซน์ตัวละครที่น่ารักบนลายเส้นแบบการ์ตูน ฉะนั้นเกมนี้ก็น่าจะให้ประสบการณ์ใหม่ๆกับผู้เล่นที่น่าจะชอบทั้งเกมกีฬาและเกม อาร์ พี จี ไปพร้อมกัน ส่วนแพลตฟอร์มที่วางจำหน่ายก็จะมีทั้ง พี ซี PlayStation Nintendo Switch แถมคุณผู้ชมที่มี Xbox Game Pass ก็ยังสามารถเข้าไปเล่นฟรีได้อีกด้วยนะครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดแล้วนะ สุดท้ายถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของ The Moof นะ ส่วนวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
Finally, I've made it. My time is now. I will become the best player this school has ever seen. Dodgeball Academia, here I come!